สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระผงนะฮะครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่ธูปนะฮะ ในวันที่ 29 เดือน 7 ปี 34 นะฮะวัดสุนทรธรรมทานครับ หรือวัดแคนางเลิ้งนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนกับ พระผง ที่ระลึกนะฮะวันครบรอบ ของหลวงปู่ธูปนะครับ วัดแคนางเลิ้ง ด้านหลังก็จะเป็นยันนะฮะ อันนี้เขาผมนำมาให้ชม4องค์เลยครับ อันนี้ก็จะลงสีดำไว้ นะฮะ มวลสารต่างๆก็เริ่มออกนะฮะ แต่ว่า ก็จะดูเปรอะๆนิดนึงครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นองค์เล็ก ก็คือ เป็นออกมาพร้อมกันรุ่นเดียวกันนะฮะ เป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ อันนั้นเป็นรูปไข่นะฮะ อันนี้รูปกลม แต่ว่าออกพร้อมกันในงานเดียวกันครับ คือ งานครบรอบวันมรณภาพหลวงปู่ธูปนะฮะ วันที่ 29 เดือน 7 29 เดือนกรกฎาคมปี 2534 ก็ ฝากไว้เช่นเคยนะฮะ ถ้าชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ วันนี้นำมาให้ชมหลายองค์เลย เพราะว่ามันเป็นพระเซตเดียวกันนะครับ ที่ได้รับมาพร้อมกัน ในงานเดียวกัน อย่างที่เคยบอกไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะนี้เราจะนำมารวมกันนะฮะ ก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับผู้ที่ติดตามได้รับชมคลิป ในช่องพระเครื่องไทยทุกๆคลิปนะฮะ ขอบคุณมากครับ